ปลั๊กไฟคุณภาพสูง มีมอกราคาไม่แพงอย่างที่คิด สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง ที วี เอส Channel นะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิวอุปกรณ์ที่ทุกบ้านจะต้องมีนะครับ อุปกรณ์ชนิดนี้ก็คือปลั๊กสามตานั่นเองนะครับ ปลั๊กสามตาหรือว่าปลั๊กพ่วงเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีอิทธิพลกับชีวิตประจำวันของพวกเรามากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียบมือถือ เสียบหม้อหุงข้าว เสียบตู้เย็น เสียบพัดลม และก็มีอย่างอื่นอีกมากมายที่เราต้องพึ่งพาเจ้าอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับ และปลั๊กสามตาหรือปลั๊กพ่วงที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นปลั๊กพ่วงยี่ห้อ Nano นะครับ เป็นรุ่น Nano Lite นะครับ ก็เป็นปลั๊กไฟที่มีมาตรฐานมอกนะครับ มีความปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดของปลั๊กไฟยี่ห้อ Nano รุ่น Nano Lite ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าความพิเศษของเจ้าตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ
One, two, three,
และนี่คือปลั๊กไฟยี่ห้อ Nano นะครับ รุ่น Nano Lite นะครับ ก็จะเป็นปลั๊กไฟมาตรฐานปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ความยาวจะอยู่ที่ สาม เมตรนะครับ สิบ แอมป์ สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ ตัวเต้ารับคุณภาพ เสียบแน่นปลอดภัยมีมอกหนึ่งหกหก สองห้าสี่เก้า นะครับ สายไฟมาตรฐานนะครับ มอกสิบเอ็ด สองห้าห้าสาม หัวเสียบคุณภาพ มอกหนึ่งหกหก สองห้าสี่เก้า นะครับ แล้วก็สวิตช์มาตรฐานมีไฟบอกสถานะนะครับ มาตรฐาน ไอ อี ซี หกหนึ่งศูนย์ห้าแปด แล้วก็เบรกเกอร์นิรภัยป้องกันอันตรายนะครับ มาตรฐาน ไอ อี ซี หกศูนย์เก้าสามสี่ แล้วก็วัสดุไม่ลามไฟมั่นใจได้เลยนะครับว่าไม่ติดไฟแน่นอนนะครับ สินค้ารับประกัน ห้า ปีนะครับ เป็น best seller ซะด้วยนะครับ ก็ตัวรับประกัน ห้า ปีเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เพราะส่วนมากเขาจะประกันแค่ปีเดียว แต่ยี่ห้อ Nano เนี่ยเขากล้าที่จะให้ประกันเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก ราคาก็ไม่แพงนะครับ เริ่มต้นที่ สองร้อย ขึ้นไปนะครับ ต่อไปด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนไว้ว่า Modular Design นะครับ เป็นการดีไซน์โดยใช้เต้ารับมาประกอบทำให้ปลอดภัยและทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับ คำว่าเต้ารับนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่เต้ารับของปลั๊กไฟ ของ Nano Lite เนี่ยจะแยกนะครับ ก็คือตัวไหนเสีย เราสามารถเปลี่ยนตรงนั้นได้เลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นสามตาทั่วไปที่เราได้ใช้เนี่ยที่เราเจอกันนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะพ่วงเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าเต้ารับตัวไหนหรือช่องไหนเสีย ก็ต้องปล่อยให้เสียแบบนั้นไป แล้วก็ใช้ที่เหลือไป แต่ของ Nano Lite เนี่ยเราสามารถแกะตรงนี้เปลี่ยนซื้อใหม่มาเปลี่ยนใส่ได้เลยนะครับ เพราะเป็นรุ่นที่แกะเปลี่ยนได้ เราสามารถเปลี่ยนจากตัวชาร์จ ยู เอส บี มาเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเอาเป็นชาร์จ ยู เอส บี ทุกช่องเลยก็ได้นะครับ คือเราเป็นเขาเรียกอะไรเรา DIY ได้อ่าเราจะ DIY พวกนี้ได้นะครับ คือ Nano Lite เขาจะมีความสามารถตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ทางเลือกที่หลากหลายนะครับ ส่วนสายไฟนะครับก็เป็นมาตรฐาน วี ซี ที สาม คอนะครับ มีมก หนึ่งหนึ่ง สองห้าห้าสาม นะครับ หัวเสียบคุณภาพ มาตรฐานมก หนึ่งหกหก สองห้าสี่เก้า ต่อไปสวิตช์นิรภัยควบคุมนะครับ ก็คือจะมีสวิตช์ควบคุมการใช้งาน เป็นมาตรฐาน ไอ อี ซี หกหนึ่งศูนย์ห้าแปด นะครับ ตัวนี้จะมีตัว เบรกเกอร์นิรภัยด้วยนะครับ เวลาเราใช้ไฟเกินเนี่ยเขาก็จะตัดให้เราทันทีนะครับ ก็ เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในราคาเท่านี้นะครับ อ่าตัวนี้เบรกเกอร์นิรภัยเป็นมาตรฐาน ไอ อี ซี หกศูนย์เก้าสามสี่ นะครับ ต่อไปช่องเสียบนะครับ ก็เป็นช่องเสียบคุณภาพนะครับ เป็นเต้าเสียบที่เราสามารถใช้งานได้มากกว่า สองหมื่น ครั้งนะครับ ก็เป็นมาตรฐานมก หนึ่งหกหก สองห้าสี่เก้า นะครับ วัสดุไม่ลามไฟนะครับ ทำจากพลาสติกโพลีคาร์บอเนตนะครับ ทนความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ไม่ติดไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อควรระวังนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ควรใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเกินกระแสไฟที่กำหนดนะครับ อย่างของผมเนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับก็คือ สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ ก็อย่าใช้ให้เกินนี้นะครับ ถ้าใช้เกินก็จะดับนั่นเองนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็อย่าให้อยู่ใกล้มือเด็ก ส่วนนี้ก็อย่าให้โดนน้ำ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าดีแค่ไหน โดนน้ำก็เสร็จทุกรายนะครับ ก็พยายามอย่าให้โดนน้ำ ส่วนอันนี้ก็พยายามเสียบให้แน่นนะครับ เพราะถ้าเสียบหลวมๆแบบเนี้ย มันอาจจะเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วได้นะครับ ก็อาจจะมีผลถึงชีวิตได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็พยายามอย่าใช้ไฟเกินที่เขากำหนดนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีได้มาตรฐาน ไอ อี ซี ได้มาตรฐานมกนะครับ ก็ถือว่า ดีเยี่ยมเลยครับ เป็นปลั๊กไฟที่คุณภาพดีมาตรฐานสูงมากนะครับ ก็เวลาใช้ก็สบายใจ และนี่คือรูปร่างหน้าตาของปลั๊กสามตายี่ห้อ Nano นะครับ รุ่น Nano Lite นะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับ ก็คือตัวนี้ ก็จะเป็นเต้าปลั๊กที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือถ้ามันเสียนะครับ เราสามารถซื้อตัวใหม่มาใส่แทนได้เลยนะครับ ส่วนเต้า ยู เอส บี นะครับ ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Smart ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ห้า โวลต์นะครับ ถ้าเราเสียบช่อง ยู เอส บี พร้อมกัน สอง ช่องนะครับ ก็จะได้รับไฟช่องละ หนึ่ง แอมป์นะครับ แต่ถ้าเราเสียบแค่ช่องเดียว ก็จะได้รับไฟ สองจุดหนึ่ง แอมป์ไปเต็มๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะสกรีนว่า สิบ แอมป์ max สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ เราก็จะมีโลโก้ มอกนะครับ มาตรฐาน มอก สองสี่สามสอง ขีดสองห้าห้าห้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า off ตรงนี้ reset นะครับ ตรงนี้ก็ on นะครับ คำว่า reset เนี่ยก็คือถ้าเวลาเราใช้ไฟแล้วไฟมันมันตัดนะครับ ก็คือเหมือนเราใช้ไฟเกินเนี่ยเขาจะตัดเลย พอตัดเสร็จ มันจะเด้งมาที่ off พอเราใช้งานกลับมาที่เดิมเนี่ยเราต้องกด reset ก่อน มา off อีกทีแล้วก็ เปิดอีกทีนึงก็ใช้งานได้นะครับ ต่อไปด้านหลัง มีน็อตทั้งหมดนะครับแปดตัวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับ ไม่หลวมไม่โคลงเคลงนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แน่น ด้านหลังก็จะมีให้เราแขวนตาม ความเหมาะสมของพื้นที่นะครับ ก็เราสามารถ เจาะรูสว่านใส่น็อตแล้วก็เอาตัวนี้แขวนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขวนแบบนอนนะครับ หรือแขวนแบบตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวอักษรตรงนี้นะช่องนี้จะเขียนว่า L นะครับ ก็ line ส่วนตรงนี้ N นะครับ ก็ neutral นะครับอ่า ส่วนข้างบนนี่ก็เป็นรูสายกาวนะครับ แล้วก็ตัวเต้าปลั๊กนี่จะเป็นม่านนิรภัยนะครับ ก็คือเอาไว้กัน เด็กเล็กนะครับ เกิดเอานิ้วไปแหย่ขึ้นมาก็จะไม่ไม่โดนทางทองแดงทองเหลืองนะครับ ไม่งั้นก็จะโดนไฟดูดนะครับ อันนี้คือเป็นม่านนิรภัยไว้กันการให้เด็กมามาจับนะครับ หรือว่ากันฝุ่นนะครับ ตัวนี้ถ้าเรากดลงข้างเดียวเนี่ยจะไม่เปิดนะครับ ต้องกดเข้าไปสองด้านพร้อมกัน ม่านนิรภัยถึงจะเปิดใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบตัวอะแดปเตอร์นะครับว่าจะเป็นยังไงครับว่ามันจะแน่นไหม อืมค่อนข้างจะแน่นนะครับ ไม่ไม่โคลงเคงมากเท่าไหร่ ตัวนี้ถือว่าโอเคแน่นดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเวลาเราเสียบนะครับจะจะโดนม่านนิรภัยก่อน พอโดนสองข้างพร้อมกัน ถึงจะเปิดนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าใส่ไปด้านเดียวเนี่ยจะไม่ไม่เปิดนะครับ มันจะแข็ง เนี่ยครับผมทดลองดูเนี่ยกดข้างหนึ่งจะไม่จะไม่เปิดต้องลงไปสองข้าง ถึงจะเปิดนะครับ ถือว่าโอเคนะครับที่ผมดู แน่นหนาดีนะครับ เพราะบางรุ่นเนี่ยเสียบเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยเจอบ้างคือเสียบ แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันมันอย่างเงี้ยมันโคลงเคงแบบเนี้ยก็คือติดบ้างไม่ติดบ้าง ก็ บางทีเราเจอแบบนี้เราก็หงุดหงิด พอเราเจอแบบนี้บ่อยๆปุ๊บเราก็ต้องมานั่ง ดัดหัวแบบนี้ คอยกดแบบนี้ให้มันฟีบเข้ามาเพื่อที่จะใส่แล้วมันไม่โคลงเคงนะครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเคยลองแบบผมบ้างแหละ แต่รุ่นเนี้ยของ Nano Lite เนี่ย เสียบปุ๊บเนี่ยมันแน่นเลย ไม่โคลงเคง ลองเสียบสาย ยู เอส บี บ้างนะครับ โอ้แน่นดีครับไม่หลวมนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่น ใส่แล้วมันไม่โคลงเคลงนะครับแน่นเลย ต่อไปเต้าเสียบนะครับก็ตัวนี้ได้มาตรฐานมอกด้วยครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มาตรฐานมอกเนี่ยเต้าเสียบตัวนี้จะไม่ใช่เป็นกลมๆแบบนี้นะครับเป็นแท่งๆเหลี่ยมๆไม่ใช่แต่ถ้าเป็นกลมๆนี่ได้มาตรฐานนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นสายไฟนะครับตัวนี้สายไฟก็จะมีความยาวสามเมตรนะครับ ก็เป็นสายไฟที่ได้มอกนะครับขนาดของสายไฟนะครับก็จะเป็นขนาดสามคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิลนะครับ รองรับความร้อนได้ถึงเจ็ดสิบองศาเซลเซียสนะครับเป็นวัสดุที่ทำมาจาก พี วี ซี นะครับตัว Nano Lite นะครับก็จะมีให้เลือกถึงหกสีนะครับก็จะมีสีขาวนะครับสีฟ้าสีดำสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีส้มนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบสีไหนก็ลองไปเลือกซื้อก็ได้นะครับปลั๊กไฟยี่ห้อ Nano นะครับทุกชิ้นส่วนเนี่ยจะได้รับมาตรฐานหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานมอก หรือว่ามาตรฐาน ไอ อี ซี นะครับก็เชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าปลั๊กไฟยี่ห้อ Nano เนี่ยเป็นปลั๊กไฟที่มีคุณภาพและปลอดภัยจริงๆครับ ก็ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับราคาไม่แพงด้วยนะครับราคาเริ่มต้นที่สองร้อยกว่าบาทเองนะครับก็จะได้ปลั๊กที่มีคุณภาพ และได้รับความปลอดภัยนะครับลูกหลานเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากมายนะครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเซฟ ให้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็อย่าประมาทนะครับอย่าให้ใกล้มือเด็กก็จะดีกว่านะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวปลั๊กสามตาของยี่ห้อ Nano นะครับรุ่น Nano Lite นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับเข้าไปดูสินค้าของ Nano ได้นะครับของ Nano เนี่ยไม่ใช่มีแค่ปลั๊กไฟนะครับจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับถ้าช่างไฟฟ้า ท่านไหนสนใจที่นี่มีทุกอย่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและคอมเมนต์มาคุยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเรามาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไร วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
You should take it slow.